สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมโมเบลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์เรื่องราวสุดน่ารักของการได้ร่วมสโมสรของน้องเฟิร์นวริศรา ดาวรุ่งคนเก่งของทีมชาติไทยของเรากับตู้เย็นครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในนัดล่าสุดในรอบรองชนะเลิศ ทีมของตู้เย็นหรือว่าจะเป็นทีมของน้องเฟิร์นก็คือนินบิน สามารถเอาชนะแล้วก็สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสโมสรเวียดนามด้วยครับ ที่มีสาวไทยของเราหนึ่งคนก็คือน้องเฟิร์นที่สามารถช่วยทำแต้มให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ซึ่งความน่ารักนี้แอดมินก็ต้องขอบคุณคุณชุติมาด้วยครับ ที่ได้มีการเผยความน่ารักของตู้เย็นกับน้องเฟิร์นที่ได้มีการยืนอยู่ข้างๆกัน แล้วก็มีการพูดคุยเม้าท์มอยกันต่างๆ ตู้เย็นก็ยิ้มเลยครับ เมื่อน้องเฟิร์นมีการหยอกล้อพี่ตู้เย็นแบบนี้ นี่แหละครับถือว่าเป็นโมเมนต์แห่งความสุขจริงๆ กับการที่อีกหนึ่งสโมสรของเวียดนามที่มีสาวไทยของเราน้องเล็กของไทยของเราไปร่วมทีม แล้วก็ยังคงช่วยโชว์ฟอร์ม ช่วยทีมได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยสำหรับน้องเฟิร์น แล้วก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนรอบตัวรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยครับ อย่างพี่ตู้เย็นที่ใครหลายๆคนบอกว่าเธออาจจะเป็นคนที่ยิ้มยาก แต่เมื่อเจอน้องเฟิร์นของเราเข้าไปทำให้เราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้โมเมนต์แห่งความสุขที่มีน้องเฟิร์นของเราอยู่ในทีมก็ถือว่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่ๆได้เป็นอย่างดีเลยครับ